เอาไปเคลียร์เนี่ยออกบ่ได้เลย
สวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้เป็นวันศุกร์ครับศุกร์หรรษารถติดยาวอยู่หน้าตลาดส้มป่อยน้อยครับผม รถเข้าบ่ได้อีกหลายคันพี่น้อง ต้องพี่ก็ติดครับผมติดยาวเลยเด้อรถงัวเข้าบ่ได้อยู่อีกหลายคัน ครับ งัวราคางัวเขาว่าดีเมื่อกี้ถามพอซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมา5,000เนาะเขาให้6,000แล้วบ่ขายเสียกลับบ้านมันได้น้อย เออเอาบ่ว่ากันครับผมเอาสู่กันไปพี่น้องครับ สีสันบรรยากาศส้มป่อยน้อยมื้อนี้ครับ ไปขอเบิ่งกันข้างในต่อวันศุกร์ที่24เนาะ24ครับผม บรรยากาศซื้อขายตลาดส้มป่อยน้อยมื้อนี้คึกคักครับผม คึกคักผมมองแล้วว่ามันคึกคัก เพราะว่างัวมันหน่อยนะงัวมันหน่อยคนสิซื้อหลายเด้อมื้อนี้ รถในห้อยภาคกลางก็พูน จอดเป็นรับทราบอยู่พี่น้องครับ งัวเนื้อมื้อนี้เขาว่าขายดีจริง ครับผมไปเบิ่งราคากันพี่น้องครับ แล้วว่าเก็บขาออกพอเมื่อกี้เป็นหยังล่ม หมื่น <laughs> เอ้า โอ้ยเอาโลเก้าโลเก้า มา เปิดงัวแรกแหกหมานสาวน้อยๆสวยๆเออมามันตกบ่เมื่อกี้เครื่องในตกอยู่เนาะ ตกหมดขึ้น
ตกตลอดเจ้านี่ยังตกอยู่
ยังตกยังตกครับช่วงนี้มันฤดูมันแล้ว มันดีอย่างหนึ่งตลาดนี้ทำตกมากกับว่ามีขี้ฝุ่นเนาะ นานี่ก็เป็นขี้ตมคุณนะพี่น้องครับเบิ่งกันเด้อเอาเท่าไหร่เปิดพ่อ
13,500หนึ่ง
13,500บ่135เอาพอเลี้ยงอยู่พี่น้องสูงเมตร เท่าไหร่
ประมาณนี้30กว่าถึง
เมตร30 เนาะได้อยู่ดอก30ไปปลาย
30
งัวเลี้ยงนี่พี่น้องงัวเลี้ยงงัวเลี้ยงสาวน้อยๆเบิ่งของพี่ก่อน
เลี้ยงบือลือเลี้ยงดำ
เอามาจากตัวบ่เนี่ย
นี่อยู่แล้วมันขายไปแล้ว
ขายไปจากตัวละ สองบ่ งัวเลี้ยงพอได้อยู่เนาะช่วงนี้เขาหางัวเลี้ยงกันนะพี่น้องเพราะว่ามันเข้าคอกแล้วตัวนี้ เข้าคอกต้นงัวเนื้อบ่ต้องไปถามเขาขายได้ปกติอยู่แล้วเนาะ
ถึงว่าเนี่ยว่าต้องยากเขายากกัน
บ่ต้องไปถามบ่ต้องย่านเขาว่าสิเขาสิบ่ได้ขาย สาวหน่อย13,500เบิ่งน้ำลัง งัวมันก็หนาวกว่าคนเนี่ยนั่นทันได้เลย งัวปีกว่าถึงปีบ่
ส้นปีภาษาว่า
ฮะ
ส้นปี
ส้นปีบ่ ส้นปีงัวส้นปี
เรื่องกินเก่ง
เออ
บือลือครบหนัง
เอาวันนี้รุดกันแล้วเว้ย มายังทันได้พี่น้องผู้ใดมาสมปอยมื้อนี้ยังทันอยู่เด้เพราะว่า มื้อนี้ คนน่ะสิเข้าสายๆเพราะว่าฝนมันตกแต่เช้ามันเพิ่งหยุดให้135ไสมีอีกตัวหนึงบ่อยู่ไส ขายมาล่ะ
มันขายแล้วตัวหนึ่ง
โอ้เสียโอ้ก็มาไว้บัดนี้เอาเบอร์มาก่อนเร็ว
081
081
561
561
1215
1215 135เปิดตัวแรกแหกมัน อุ้ย มาเบิ่งเหมือนกันพี่น้องครับงัวหลายอยู่เด้อใส่ละโอ้มาจากตัวเฮ้ยมื้อนี้เฮ้ยน้อง มื้อนี้เอาแบบชุดกระปอดกระแปดมาเนาะบ่ได้เอาแบบชุดงามมาเนาะ เพราะว่ามันฝนมัน ตก นี่บ่ นี่งูเลี้ยงที่นี่ งูเลี้ยงนี่น้อยเอางูเลี้ยงนี่น้อยโอ้ย เออย้อนลงมาหน่อยนึงเนาะ 13,000 ทีมงานเครื่องในเฮา สาวน้อย 13,000 ราคานี่ทุกอย่าง ผู้ใดหางูเลี้ยงไว้เขาคอกคุณเอ้ยไปเลี้ยงไว้ออก พรรษาพอดีพี่น้องเขาวันนี้เขาน้อยเขาพรรษาแล้วก็ทีนี้ หางัวยากได้ประเทศนี้เนาะ ไอ้โทรมาวะ ที่หาซ้ายเลยวะ ว่าได้เปิดโทรศัพท์ โทรมาเพียบเลยพี่น้องครับแสดงว่าเขาโทรมาถามผมว่าให้หางัวที่นี่ผมว่าท่านถามเลยพี่น้องเพราะว่างัวมันหลายตัวนี้ทายไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้แม่นบ่น้องเนี่ย เท่าไหร่ตัวนี้ สามน้อย9,000ตัวนั้น13,000 เออสองตัวนี้น้อย ไปหามาอย่างไหนแนวนี้ <laughs> วืดอยู่บ้าน <laughs> เอา9,000ก็มีพี่น้องเอาตัวละ9,000เด้อตัวนี้ ตัวละ9,000 บาทครับตัวละ13,000 งูเลี้ยงงูเลี้ยงงูเลี้ยงเอาเพิ่งเอาอุ้ย <laughs> จูบ ต้มมันจูบ 13,000กับ9,000เมื่อล่ะใส่อีกตัวไหนแม่ใหญ่
แม่ครับ
ใหญ่นี่แม่อยากลูกที่ หรือแม่คง
แม่แยกลูกครับห้อง15,500
15,500 15,500เด้อ นี่ก็แม่นที่
บ่แม่น
บ่แม่น15,500ตัวใหญ่
แม่นี่แม่ลูกผม
เอาตัวต่อไปยาวๆเลยพี่น้องเบิ่งเอางัวเลี้ยงก่อนมื้อนี้เปิดฮุกงัวเลี้ยงก่อน
แม่ลูก
งัวเลี้ยงไทยแท้ครับ
13,000
แม่ลูกเอาของขาไปแล้วนะ
ลูกแม่
บุ้ยลูกกับแม่ได้พี่น้องงามอยู่งามอยู่เอาฝูงนี่เด้อพี่น้องเบิ่งเอา งัวเสียโอจากเครื่องใน 13,000เฮ้ย งัวไทยลูกแม่เครื่องอมลูกเครื่องอมนี่น้อย ลูกคือสิบ่ถึงเดือนกว่าๆแล้วมั้ง เดือนกว่าๆ 13,000เอาเบิ่งเอาพี่น้องทวนเทปไว้เด้อโอ้ เลขมา
9
092
6 9
694
7103
7103เพิ่นมากับ อ้ายเมื่อกี้เครื่องใน ปกติเราจะเอาง่วงงามมากมื้อนี้ออกบ่ได้เพราะว่ามันแจ๋เนาะ เก็บของดีไปก่อนเอาแบบ ไอ้ ไทยๆมาก่อน ง่วงไปนี่มันทนแรงทนฝนทนอีก ถ้าเอาง่วงงามมานี่กลับไปบ้านป่วยได้เด้ เออเอา13,000ใส่อีกล่ะ เอายาวๆ ย่างละยิ้มเลยยังเลยชื่อยิ้มคักแค่ไหนเฮ้ยได้งัวจักตัวน่ะ ใส่ใส่ใส่งัวงามติดมาจาก บึงบูนเฮาจักตัวให้น้องมานี่ สองตัวเนาะ ห้ามตกเด้อโทรศัพท์นี่คันตกลงไปนี่เนี่ยมึงงานเข่าเลย <laughs> เอา อย่าเดี๋ยวปิด รอก่อนรอก่อน ข้างข้าง สาวน้อยๆเด้อ ทีมงานจากบึงบูนครับงัวงามงัวงามเป็นงัวเลี้ยงงัวงามมาขาย ชูนี่ พญาเทียบเอาที่ละเอาไปไว้ขายพญาเทียบ
ขายหมดแล้ว
บ่พญาเทียบมันต่ออยู่
ไปแล้วสิวัน โอ้ยข่อยว่าสิบอกไอ้บังตัวนี้อยู่
ต่ออยู่อู้
ไอ้เราว่าข่อยว่าห้อง
บักน้อยเท่าใดไอ้นี่น้อง งัวเลี้ยงนี่บักน้อยเท่าใด15เนาะ15เด้อพี่น้องเอาเบิ่งแข้งขา บักใหญ่เปิดเท่าใด 16,500 15กับ16,500เป็นเอื่อยกับน้องกัน ยืนเคียงกันหลับสาบอยู่นี่ ง้อสิ มันก็ละลายกันอายุละลายกันเนาะ ตัวนี้สูงเมตร40ตัวนั้นสูงเมตร35เด้อตัวนั้น ตัวน้อยสูงเมตร35ตัวใหญ่สูงเมตร40ได้อยู่40บวกๆหน่อยนึง เบิ่งเครื่องแล้วก่อน เครื่องได้อยู่พี่น้องเครื่องได้อยู่สองตัวเลย เครื่องก็ได้อยู่เด้อ เครื่องก็ได้อยู่เอาเครื่องงามอยู่ งัวเลี้ยงพี่น้องของงัวเลี้ยง16,500กับ15,000เอาไปใส่นี่งัวนี่ เรียบร้อย โค้งเท่าไหร่โค้งนี่ โค้งนี่ขายเท่าไหร่
โอ้นั่นเด้นั่นเด้ลูกมัน
ตัวนี้ขายไปแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่
ขายแล้ว ขาย หมื่นพอดี
10
นี่ลูกมันนั่นลูกมันไหนบ่แม่นตัวนี้ตัวเดียวไหน
โอ้ขายคู่กันบ่แพ็คบ่
เออ
อุ้ย
หมื่นพอดีเลยอย่าไปลงว่าแม่นหมื่นไหนเขา
นี่ซ้ำนี่ สองตัว สองตัวนี่10,000เอาตัวละ5,000มาตัวนี้เอาตัวนี้ดีกว่าใส่เลขมา
080
080
106
106
3200ครับ
3200บึงบูน เอามาสองตัวบ่
สองตัวครับ
เบิ่งขาเราพี่น้องเบิ่งขาเรา16,500กับ15,000งัวเลี้ยงครับ ว่าวันนี้มันออกแนวไหนวะงงวะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ว่ามันออกแนวไหนบ่เข้าใจว่าตัวนี้วะคือจังเป็นแบบ มื้อนี้งัวงามบ่เขาเนาะมันเละเนาะ งัวงามบ่เขาพี่น้องมันเขาจะงัวเลี้ยงเนี่ยมื้อนี้ถามเมื่อกี้โอก็บอกว่าบ่มาอ้าย มันเสี่ยงนะ เสี่ยงต่อการที่ว่างัวมันสิเจ็บป่วยนะมันเอางัวงามมาบ่ได้นี่ เอาพี่น้องเบิ่งกันเด้อ16,000กับ15,500นี่แม่โค้งใหญ่ๆนี่ ย่างเข้ามาย่างเข้ามา ในห้างก็พยายามเดินหาซื้องัวอยู่ครับ เดี๋ยวโทรศัพท์ก่อน
มาคุยกันเอาครับ เป็นมหาธนาไส้เฮานี่ งัวหาโตเด้อ
ไปทางไหน
รับจ้าง บรรทุกงัว หาโตมาคุยกันไว้
ขายไปแล้วครับเลี้ยงตัวคุณ
โอ้
เลี้ยงอ้วน
มาทางไหนเราจะดิห้อง
ขายไปแล้วขาย 3,000 ขายเบี้ย
พี่น้องมื้อนี้ในห้าง
โอ้บ่ได้นี่หมอ
ในห้างจาก
85พุ่น
สักแก้ว
ไปซื้อมาอยู่คุณดีกว่าหอยแล้ว6,500ว่าแล้วจะเอา8,000
สักแก้วยังไงก็ซื้อ
แม่ไงหนึ่ง
ยังไงสิก็ซื้อสองกล่องบ่เฮ้ย
แม่นความ
เท่าไดพ่อจะขายเท่าไหร่
ขายแล้ว
เท่าไหร่3 กว่าเขาซื้องัวเนื้อตัวนี้3 กว่า เตรียมขึ้นรถอีก3 กว่าเนาะ3 ขวบ คำแมน
ขายงัวงามไหมเนี่ย
เอา มา ว่าสิบ่พอกับพ่ออีกตัวหนึ่งพี่น้องครับ น้องพวกแซ่ว่าให้คะแนนเอามา ปิ้นออกมาดีๆเบิ่ง ปิ้นออกมาพี่ ขวางมาทางเดียว มา เอามางงามพี่น้องงามเด้อเป็นรูปบักได้เลยเฮ้ยตัวนี้ รูปบักได้
อาจจะเป็นลูกเทพ
เทพเนาะบ่ฮู้แต่มาเทียบหยังเอา ตัวมันใหญ่ สูงเมตรสี่ โอ้ สวยๆตัวนี้ สูงเมตร เครื่องดีพี่น้องสูงเมตร เท่าไหร่วะ สูงเมตรหา40ปลายเนาะ
40
40บวกๆกูละเว้ย โอ้40บวก40บวก40บวกน้ำลางเราพี่น้องง่วงงามรุดเข้ามาตัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> ว่าสิบ่มีก็มีตัวหนึ่ง เอามาตัวหนึ่งห้องเท่าไรเราเต้นห้องไว้
35,000
35,000 35เนาะ ห้องไว้ได้พี่น้องห้องให้พี่น้องต่อ เครื่องดีพี่น้องหางเง้าลามดินเลยหางมา ดูแข้งขาเรา35ราคาห้องให้พี่น้องสมานต่อเด้อพี่น้องครับเบิ่งเอาแต่ลูกนี่น่าจะเป็นเบิ่งละเคฟ ตระกูลเคฟ
เต็มระบบตลาด
เครื่องเราเครื่องได้พี่น้องครับ ว่านี่ประมาณ2 ปีเดียวเฮ้ย2 ปีเดียววะปีกว่าเนาะปีปลายเนาะ ปีปลายเอา35เบิ่งเอาพี่น้องเด้อ พับหนาก็มี ลูกใบหลอดบ่มีครับพี่น้องครับแต่ว่าเบิ่งแล้วเบิ่งนมแล้วเด้อ เครื่องเราน้ำรางเราก็มีเอาแข้งขากกแข้งกกขา ขาตรงนี่31ก็คักแล้วมันยืนสิ เนี่ยเบิ่งไงเก่าสีบุษามดิ้งเลยพี่น้อง ยื่นงามครับพี่น้อง โอ้35ใส่เบอร์มาเลย
063
063
046
046
2091
2091โทรมาพี่น้องคันผู้ใดมักสายงัวงามสายพัฒนาเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อแม่บอลแม่พันธุ์แม่บอกต่อได้หลายเติบอยู่ดอก ต่อหลายอยู่เนาะน้องเนาะ
ต่อได้หลายอยู่
เออต่อหลายครับห้องไว้เป็นน้องทำบ้านต่อ35พอเบิ่งเอาน่ะ งัวเลี้ยงงัวเลี้ยง ลงโอ้ยตัวนี้รุดเว้ยเขาคือหักไปใส่วะ เขามันเหลืออยู่ข้างเดียว ย่างเข้าไป เดินเข้าไป ไม่ยังเรานี่ โอ้ยเนื้อตัวนี้เนื้อน้อยๆว่าทายเนื้อเขาสิบ่ทายเลยพี่น้องเพราะว่าเขาหูราคามันอยู่ ทายงัวเลี้ยงงัวงามให้พี่น้องเบิ่งน้ำบ้าน แยงสิก็สองเกือบ30,000นี่แยงสิเฮ้ย โอ้ แม่ลูก
33,000อย่าห้อง
33ห้องแต่ว่าลูกมันจะเป็นตุ่มเนาะ
33 ลูกเป็นตุ่มด้วยหนึ่ง
แต่ว่าแม่มันงามเนี่ยแม่มันสูงโค้งใหญ่ดี โบดเจ้าจัดเลยพี่น้อง บ้ามันใหญ่ๆลูกกระทบมา33นี่ลูกเราเนาะ อุ้ยถ้าแม่นบ่เป็นตุ่มบ่ได้ราคานี่เนาะ
บ่แล้ว
สี่ขวบแต่หายแล้วลูกแล้วหายแล้ว
ต่อได้ต่อได้
ต่อได้เอา นั่น โอ้จะได้จังปล่อยเป็นเอาบ่ว่ากันพี่น้องครับโรคไข้ไข้เจ็บเกิดขึ้นได้ทุกคนนะ33
ให้โอกาสโดนแล้ว
ไซเบอร์
0933
0933
24 243
243
923
923
ครับผม
เสียดายงัวตัวเมื่อกี้เฮ้ย ตัวนี้งามเนาะเท่าไหร่ตอนนั้น ม่านบ่อย่าว่าท้องแม่ม่านเท่าไหร่22,000 22,000มาจากเดือนละ
มันต้องเบิ่งที่ล่ะพี่น้องเข้ามานี่มันหลายซ้ำใดนี่มันจม
ห่วย งามบ่พี่น้อง23,000ม่านนะพี่น้องม่าน3 เดือนแล้วนะ เขาให้ใส่คำว่า เขาต้องใส่คำว่าม่านพี่น้องเพราะว่ามันผิดกฎระเบียบชุมชนของเขา33
เอารถเขาทางว่าลงกัน
33
เพิ่นก็เว้นว่างไปให้แล้ว พี่น้องก็ต้องเข้าใจ
แม่นี่ล่ะ
มันจอดได้ครับ
18,000บ่โอ้ยตัวนี้ม่าน6 เดือนขาย18,000ตอนนั้น33เอาไปทายใกล้ไปหนึ่งเพื่อนเอาเบอร์มาก่อนเร็ว
โอกาสแล้วครับพี่น้อง
082 127 9411มื้อนี้เขาซื้อว่าหยังว่าหยัง เขาซื้อร้อยหยังมื้อนี้ เนื้อบ่อีหยังสิขายอะไรไปไหนนี่
ไม่ใช่แปด
ฮะ
ไม่ใช่แปด
สองโต สองตัวนี่80,000เวียดขอวะหรือเขมร นี่เด้นี่ เนี่ยเนาะ สาแก้วบ่ ในห้างสาแก้วซื้อกันอยู่ครับพี่น้อง80,000สองโตนี่80,000ฮะ ฮะ ให้รอดแปดสองโตนี่ ให้รอดแปดในห้างจากสาแก้ว
มาทีหลัง
เอา3,000เด้อเด้อ
ในรอดแปดสองโต สองโตเพิ่นซื้
สองสามขั้นครับพ่อออกไป
อร้อยใหญ่พี่น้องไปร้อยใหญ่พวกเนื้อใหญ่ๆมันบ่ต้องไป เลี้ยงให้มันอ้วนนะมันสามารถเข้าลงเลยแต่ว่ามันก็เป็นตุ่มแน่
811578
สองโตน่ะ80,000โตละ40,000หลอด
เอาออกคือกันละครับนี่ พอมันเดินแล้วครับบ่เป็นว่าหยังดอก ผู้เพิ่น ยางคนอยู่คนเดียวหัวลงคือกันเนาะพี่น้องเขาก็จอดเลยผู้ใดขายมันก็ดีใจอยู่ล่ะ
โอ้ย
ผู้ว่าได้ขายผู้ที่ได้ขายเนาะว่ากัน โอ้เขายังไปไอ้จุ่มอยู่นี่โอ้เอาขอบคุณหลายๆกันแล้วครับ
มันเห็นแต่เลอยู่ผู้ไทยกับไทย
โอ้ธรรมดาเนาะอาชีพเนาะ
ก็แม่นเนาะ
จะเป็นเนาะจักโตเลยขายจักโตแล้วขายแล้วบ่ต้นนี้ไอ้
เขาจอด
เท่าไหร่
ประกาศว่าผม
เอาอุ้ย 12,500โอ้ยบุญบั้งไฟดีๆพี่น้องครับบ้านบุญบั้งไฟ <laughs> มันก็ดีอย่างหนึ่งนานี่มันก็ไม่ขี้โต้ไม่ขี้ฝุ่น
ครับขอบคุณหลายๆ
งัวไทยก็มีไว้เขาขายแล้วมั้งตัวนี้เนาะ ขายไปไหนบุญเท่าไหร่นี่
ว่าดอก ยางคนอยู่
ให้
ผมก็มา
4,500ได้บ่
ท่านอื่นก็มาคือประกาศ
ประมาณ4,000กว่าบ่แพงดอกพี่น้องตัวนี้
เอาจังเสียวทางไหน
นี่มันขีดหัวเลยให้ที่โอ้ตัวแม่เดี๋ยวเว้ยโอ้ยตัวผู้หน่อย
ประกาศเนาะครับเนาะ
ไปแล้วบ่ตัวนี้เรียบร้อย
ยังครับ
เท่าไหร่
ตัวนี้14,500ครับ
14,500
ท้องพร้อมครับ
ม่านม่านจะว่าของม่าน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 เด้อพี่น้องงวดไทยเนาะ
ครับ
ไทยกระทบมาบ้างนี่มันมี ผู้ใดมองหาตัวนี้พี่น้องมาหาตัวนี้ 14,500เนาะ
ครับ
ม่านเรียบร้อยพี่น้องครับ มือเวียดเอ้ย สักแก้วเขาซึ้งว่าไงพี่นี่ เบอร์มาเบอร์มา เอาเหล็กมา
เบอร์บอก
ครับผม
088
088
517
517
9441
9441 14,500เนาะ
ครับ
งัวม่านนะพี่น้องเด้อม่านราคาละเอียดของงัวมันเป็นงัวไทยลูกกระทบ ตัวนี้ขาย4,500ตัวนี้
ก็ได้อีกครับ
<laughs> ตัวนี้4,500นี่มันผูหน่อย
ครับ
<laughs> เขาเป็นอย่างงู ใส่บุญไฟอีเนาะ เขาขายไปแล้วตัวนี้ เมื่อกี้โทรหาเราเด้อพี่น้องนะจะโทรหาเจ้าของของเด้อ 4,500ก้าหัวเรียบร้อย เอา ได้กี่ตัวแล้ว ได้กี่ตัวแล้ว ง่วมันง่วงงามบ่เข่าบ่เข่าเลยมัน ตอนนี้งัวเนื้อ 27,000 27,700
เท่าไรอ่ะ700
27,700เอาตัวนี้
ครับ
ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่500บ่
9,500
ฮะ
9,500
19,500
ครับ
มันขาดกันอยู่ประมาณ800 ห่างกันอยู่800นี่ในห้างมาจากไหน อารันบ่อารันบ่ปาจีนบ่
อ๋อกัมพูชา
กัมพูชาบ่โอ้มาจากกัมพูชา ตัวนี้20,700ในห้างเพิ่นให้19,800บ่
9,500
9,500เอาไปบวกลบ เป็นงวดเนื้อ ในห้างจากกัมพูชาเพิ่นมาซื้อ ตัวบักใหญ่นี่พี่น้องไปอย่างงี้งัวหมันตัวนี้งัวหมันตีเป็นหมันไป วันนี้เขาเยอะเหมือนกันครับกัมพูชามาเขาเยอะ
มันขาดทุน
ในห้างกัมพูชานี่ต่อกันอยู่นี่ ต่อกันอยู่ครับ
มันหลุดมันหลุดมันหลุด
19,500กับ2700 700 700กับ ห่างกันอยู่1,200มัน <laughs> ต่อ1,200 <laughs> โอ้ เอาเดี๋ยวก็ได้ขายหัวอยู่ การต่อรองมันก็ต่อกันอยู่เนาะ นี่งัวเนื้อ ทรงงัวมัน ต่ออยู่ ทรงงัวมันตัวนี้ 20,700แต่ว่า กัมพูชาให้ 19,500ห่างกันอยู่1,200ส่งบอกไงเลยนี่ ขาด700ขาดอยู่1,200เท่าไดล่ะพ่อตัวนี้
ไม่20,000กว่านี่ละอยาก
แม่นอแม่นางนอ
อ่ะ
20,000เท่าไหร่
23,000
อยาก23,000บ่
เออ
อยาก23,000อยาก23,000สาวน้อยๆครับ
หนังหนาดี
เท่าไหร่23,000เนาะพ่อเนาะ
งวด15 เดือนนี่ละ
15 เดือนปี3 เดือนกว่างวด
3 เดือน4 เดือนนี่ละ
ปี3 เดือนกว่า
นิสัยดี
เบิ้งเบิ้งเบิ้งบื้อเราพี่น้องบื้อเรา
งวดนิสัยดี
เครื่องดำบ่พอ
เครื่องดำ
เครื่องดำเนาะ งวด15 เดือนกว่าเอา
16 เดือนเนี่ย
16 เดือนยางเนาะเอาไปเลี้ยงโอ้ยเล่นกันกับคนกับมวลเลย
หนังหนาดี
เดี๋ยวเบิ่งถ่าย
ดีพร้อม
เครื่องได้อยู่พี่น้องครับกกหางไงก็มาเล่นเชื่องดีเนาะ เชื่องดี ปุ่นเวียดไอ้เขมรต่องัวแต่ว่าเขมรต่องัวกับบ่โหดทำเวียดต่อควายเด้พี่น้องเวียดต่อควายมันอะไรกันหลักหมื่น มันหลักหมื่นหลักหมื่นเลย ราคา23,000เนาะ เอาเบอร์มาพอเบอร์มาผมโทรศัพท์พอ
0เดี๋ยว 0988
0988
99
99
0982
0982เออ ตกลงได้บ่ มันไหนตัวไหนเรา บ่ได้ราคากัน ฮะ20,000บ่ ยังเหลืออีก700 โอ้ว่ามันบวกเท่าใดวะ มันก็ต่อแต่มันก็ต่อบ่โหดทำเวียดนามต่อควายพี่น้อง เวียดนามต่อควายลงทุกลงเท่าละ5,000แต่มันก็ให้ถึก ให้ดีแต่ว่ามันบ่คือเวียดนามต่อควายเด้เวียดนามต่อควายนี่ให้โหดต่อโหดแห้งมันต่อลงทีละหลัก5,000พุ่นเด้แต่นี่มันต่อแค่หลักร้อยเนาะ500บ่ขาดอยู่500บ่ เออขาดอยู่500เอาเดี๋ยวมันก็วนเอาใหม่นะให้มันเป็นยังมันก่อนนะมันหูราคาละ <laughs> เอา ผมก็บอกตรงๆพี่น้องเป็นแป้นนี่แหละบ่ได้อมขอนทั้งหลายเพราะ เฮาเบิ่งหลายสนามแล้วเฮาก็เปรียบเทียบแต่ละสนามนี่ก็งัว ที่ว่า งัวเลี้ยงนะ งัวโค้งงัวเลี้ยงเนี่ยก็หลายอยู่ เดี๋ยวพักก่อนพักยกก่อนเครื่องมันห่อน
9,000ซื่อๆ
เขาให้เท่าใด
9,000ซื่อๆให้9,000ซื่อๆสามโต
เราให้เท่าใด พอจะเอา10,000
เสีย10,000เดียว
สามโต
10,000เดียว
สามโต10,000นี่ลูก
ไปไล่ลูกมันมานี่
มาเบิ่งเฮียงกันเดี๋ยวเราเอามาดอก เมื่อกี้ทีมงานตั้งอุบลเรามาต่องัวเพิ่นให้9,000สามโต9,000ลูกมันอยู่ไส โอ้นี่อีกตัวนึงอยู่นี่ โอ้ยลูกแม่ได้นั่นพี่น้อง นี่สามโตนี่ก็อ้าย นี่สามโตเพิ่นจะขาย10,000สามโตจะขาย10,000แต่ว่า ไอ้ทีมงานทั้งอุบลเพิ่นมาให้9,000ขาดกันอยู่1,000เอาเขาเอาอยู่ดอก สามโต10,000สามตัวร้อยเขินเนาะ เขินสามตัวร้อยมีเยอะพี่น้องเด้อ <laughs> สามตัวร้อยเอางัวสามตัวร้อยเอาเบิ่งเอาพี่น้องงัวสามตัวร้อย คักว่ามึงมาที่นี่สามตัวร้อยพี่น้องเอาสามตัวร้อยเขาให้ละ9,000ให้เก้ามือเอ้ย ให้9 บาทตัวนี้ <laughs> ให้90 บาทสามตัวร้อยสามตัวร้อยเอา มื้อนี้ควายมันเขามันเรามาซื้อควายเมื่อกี้เขาก็โทษถามผมจะบ้านเหรอ สามตัวร้อยเออมีอยู่ครับ สามตัวร้อยมีเอา ไป ยัง ควายหน่อยตัวนั้นซื้อเหรอมันซื้อไปเหรอ ตลาดนี้มันมีควายพี่น้องเบิ่งเอา สามตัวร้อยตัวนี้ ลุงพูนไปใส่นี่ของไปตัวนี้ ตัวไหน แม่ลูกบ่ สองตัว7,000แม่ลูกเห็นนมกันอยู่ ตัวนี้ซื้อไปแล้วสองตัว7,000โอ้ มาประท่านเว้ยงามไว้ตัวนี้สองตัว7,000น่ะ สองตัว7,000ครับพี่น้องขายไปเรียบร้อย ตัวนั้นสามตัวร้อย <laughs> อู้คักพอมึงว่าที่นี่ ควายตัวนี้ขายแล้ว บ่ได้อมคอนี่ยังอยู่แค่นี้ละ โอ้ คือสิมานอกถือกระป๋องคนกระป๋องเท่าไหร่บอกเนื้อตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ว่าสิขาย16,500บ่ได้ขายท่านได้ขายอยู่
เนื้อเนาะ
ขายแต่ตัวนั้น
ขายเมียให้เท่าไหร่
ตัวนั้นขายไป20,000
ขายเมียให้เท่าไหร่
ฮะ
ขายเมียให้เท่าไหร่
ผมเห็นมันบ่ทันเห็น
บ่ทันเห็นมันยาง
กำลังมา
เสียเท่าไหร่ก็
เดี๋ยว16,500บ่ได้ดอกสิรุดอยู่
สิรุดอยู่เนาะใช้ตัวใดขายไปเหรอ
อะไรตัวเนี้ย
บางไงขายเท่าไหร่ อ๋อนี่มาแล้ว
ตัวนั้นขาย20,000
ต้นนั้นเท่าไหร่20,000ได้เท่าไหร่
ขาย20,000นี่ว่าตัวนี้
โอ้ย
ขายลูกมันได้40,000ขายลูกมันได้
แยกลูกไป
38,000 38,000แม่เหลือ20,000ขาย
อ๋อ
งามดีกว่า
ใครอยู่มีนี่พี่น้องครับ
6,500เอาที่ละ
ตอนอยู่ ประมาณนั้นแหละพี่น้องครับเนื้อผมจะบอกราคาผมจะบอกเบื่อได้เพื่อเดี๋ยวเขาขายในสนามนะส่วนงัวเลี้ยงงัวงามผมจะบอกให้อยู่เพราะว่า บอกไปเขาก็ขายในสนามนะ
สีเกียวซื้อเยอะขนาดนั้นสีเกียวเนี่ย
คนนี้ซื้อเยอะ
ไม่ได้ซื้อ
ได้เยอะไหมได้กี่ตัววันนี้
คนนี้ได้100กว่าตัว ได้100กว่าตัวคนนี้
ไม่ได้ผม